มันเลือก บ่รู้ว่าตัวใดนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เลือกตัวอยู่ครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์เราบ่รู้ว่าตัวใดนะครับ นี่เป็นตัวนี้ มาลูกมา อ๋อ เห็นแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียเนาะครับ อ๋อ เห็นแล้ว นี่ครับตัวนี้ ก็สวัสดีพี่น้องยามบ่ายเนาะครับ มื้อนี้ก็จะมาเอาพ่อพันธุ์แยกออกนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่มันเริ่มจะหนาแน่นแล้วครับ พื้นที่มันจะน้อย ก็เริ่มคัดหาตัวผู้นะครับ มีอยู่สองตัว มันหายากนะครับ เพราะว่าบ่ได้หนีบหูไว้ ถ้าเราติดเบอร์หูไว้มันจะมองได้เห็นได้ง่ายเนาะครับ ตัวที่จะเอาน่าจะอยู่ข้างในนะครับ เขาก็บ่ยอมจะออกมา นี่เห็นแล้ว นั่น ตัวที่บ่ให้ออกเพิ่นออก มาแล้วครับพี่น้องครับ ก็เป็นสองหนุ่มเนาะครับ สองหนุ่ม หนุ่มน้อยเนาะ ก็มาแบบทุลักทุเลเนาะครับ ก็ สองหนุ่ม พ่อแม่เดียวกันเนาะครับ มัน เป็นประเภท ประมาณนี้เนาะครับเพราะว่าหมู เฮามันบ่ค่อยได้ เล่นนำกันนะครับคือเฮาบ่ได้ค่อยได้สัมผัสเขา ก็ยังบ่ทันรู้จักเหลี่ยมไปลายมาเนาะครับ ว่าจะ ไล่ไปแบบใด เฮาก็ต้องแยกออกมานะครับ ก็หนึ่ง ก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับอย่างที่บ่คาดคิด นะครับ เจ็บขาเจ็บแข้งแล้วก็ มันอยู่หลายตัวนำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อลงสีดังเนาะครับ แม่ก็จะเป็น สายของ นอร์เวย์เนาะครับ ก็ จะเป็น ออกแนวกำกามแหน่จักหน่อยขนเหี่ยนๆเนาะครับภาษาบ้านเฮาก็ว่าขนเหี่ยน ขนบางเนาะครับก็ เดี๋ยวผมจะให้เขาอยู่นี่นะครับ เพื่อเลี้ยงเขาไปก่อน ตอนนี้ก็คือ เฮาจะค่อยเอาออกมา เล่นน้ำอยู่เรื่อยๆเนาะครับก็คือ ก็เฮาจะค่อยได้สัมผัสแล้วก็ได้เล่นกับเขาอยู่เรื่อยๆพอให้เขาคุ้นชินกับ การไล่ไปไล่มาเนาะครับคือว่าการ สัมผัสและได้เล่นกับเขานี่จะเฮ็ดให้ เขาคุ้นเฮานะครับคือเล่นได้หยอกได้แบบประมาณนี้เนาะครับ สองหนุ่ม ไว้ทดแทนเนาะครับ บัดเทื่อพ่อใหญ่เฮามัน เกิดอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะครับ ประมาณนี้เนาะครับ วันนี้ย้ายสำหรับแม่ตัวที่ ย้ายลงจาก เตียง เอาลูกยานมนะครับกำลังจะเป็นสัดเนาะครับกำลังแสดงอาการแน่ๆจักหน่อยนะครับ อวัยวะเพศ เริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆก็ มือสองมือน่าจะได้ผสมเนาะครับ